สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมมาพบกันเช่นเคยนะครับผมวันนี้ ในช่วงที่ไม่มีบอลนะครับ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบวันกันนะครับผมช่วงนี้ก็ ข่าวกำลังข้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผมก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับ อันดับแรกเลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณสโบเบตนะครับผม ไม่ใช่แค่เพียงเฉพาะใน เอ็น บี เอ นะครับ ที่คุณสามารถดูการแข่งขันสุดมันได้ ที่สโบเบตบาสเกตบอลเสมือนจริง จะทำให้คุณสนุกสนาน และไม่หยุดยั้งเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมอ่ะก็ มาอัปเดตข่าวสารกันนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นเกี่ยวกับเนี่ยแหละ อ่าเชื้อไวรัส ที่กำลังเป็นปัญหาระดับโลกเลยนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับผมข่าวใหญ่สุดในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของ มหกรรมกีฬาที่ ยิ่งใหญ่ แห่งหนึ่งของโลกคือโอลิมปิกเกมนะครับผมก็กำหนดการจริงๆจะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมแต่ว่าด้วยสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับ ญี่ปุ่นเองก็เพิ่งจะพ้น จากปัญหาเรื่องของเชื้อโคโรนาไปนะครับผมก็ทำให้ต้องปิดเมืองล้างเมืองกันยกใหญ่ แต่ว่าประเทศอื่นรอบตัวเขาเนี่ยรวมถึงในโลกนี้เนี่ยกำลังเผชิญหน้าอย่างหนักเลยนะครับ มียอดผู้ติดเชื้อมากมาย มียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ ล่าสุดนะครับ คณะกรรมการโอลิมปิกสากลและญี่ปุ่นนะครับ ได้ตกลงประกาศเลื่อนการแข่งขันออกไปอีกหนึ่งปีเท่ากับว่าโอลิมปิก จะกลับมาเตะกันในช่วง ปีหน้านะครับผมในช่วงประมาณเนี่ยแหละกรกฎาคมปีหน้านะครับ ซึ่งนับว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่เลื่อนต่อจาก ยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ฟุตบอลโคปาอเมริกานะครับผมก็ตอนนี้เลื่อนไปแล้วสามทัวร์นาเมนต์นะครับใหญ่ๆเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นปีที่ อ่าเป็นปีแห่งความเลวร้ายจริงๆของมนุษย์โลกเรานะครับ ไปดูในระดับลีกกันบ้างนะครับผมก็ <coughs> ก่อนหน้านี้นะครับพรีเมียร์ลีกเขาประกาศเลื่อนแล้วนะครับว่าจะ เลื่อนออกไปจากช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับไปเป็น สามสิบ เมษายนนะครับผม โซลิกเอิงนี่ก็มีแง้มๆไว้เหมือนกันนะว่าอาจจะเลื่อนไปยาวไกลถึงนู่นเลยช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะครับแต่ว่ายังไม่มีการ confirm นะครับ ล่าสุดในฟุตบอลเยอรมันนะครับสมาสมาคมฟุตบอล เยอรมันหรือว่า ดี เอฟ บี นะครับมีข่าวว่าอาจจะเตรียมยื่นข้อเสนอนะครับ ให้ลีกของเยอรมันนะครับทั้งบุนเดสลีกา และลีกาสองนะครับเลื่อนแข่งออกไปเหมือนกันจนถึงวันที่สามสิบเมษายนนะครับผมตามรอยพรีเมียร์ลีกเลยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ในเยอรมันเองเรื่องของสถานการณ์ผู้ติดเชื้อก็มีเพิ่มขึ้นตลอดจนผู้เสียชีวิตด้วยนะครับผมก็นับวันยิ่งร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ไปดูทางฝั่งอิตาลีดีกว่าครับปิดท้ายที่ข่าวนี้เลยแล้วกันนะก็ อิตาลีตอนนี้อยู่ใน สภาวะที่ค่อนข้างจะระส่ำหนักมากเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดไม่นับจีนเนี่ยพวกเขา เป็นประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อมากที่สุดในโลกแล้วนะครับแล้วก็ มีผู้เสียชีวิตเยอะสุดด้วย รายวันเนี่ยคือแบบมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่ สาหัสมากนะครับ ล่าสุดมีนักฟุตบอลอีกหนึ่งคนที่ติดเชื้อนะครับเป็นจาก สโมสรอตาลันต้านะครับ มาโกสปอร์ติเอโลนะครับเป็นผู้รักษาประตูของทีมนะครับผมล่าสุดมีการประกาศออกมาแล้วว่าเจ้าตัว มีเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า อยู่ในตัวหลังจากผลตรวจเป็นบวกนะครับผมก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวร้ายที่เกิดขึ้นกับวงการบอลอิตาลีนะครับผมก็ขอให้รักษาตัวหายไวๆนะครับผมอ่ะนี่เป็นข่าวสารที่เก็บมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับเรามีข้อเสนอสุดพิเศษรอท่านอยู่ในเดือนนี้นะครับเพียงกดสมัครบัญชีกับสโบเบตนะครับกรอกรหัสโปรโมชั่น เอ ซี อี สองหก และรับโบนัสใหญ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากยอดฝากแรกได้เลยครับถ้าสนใจก็สมัครแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่แอดไลน์ พี บี เอ็ม หกห้าเก้าเจ็ด อี นะครับผมและอย่าลืมนะครับถ้าเกิดคุณสมัครแล้วกรุณาบอกแจ้งด้วยว่ามาจากช่องทางเซียนหมูนะครับผม สวัสดีครับ